เมื่อรถตักขนาดยักษ์ยังไม่สามารถเจาะผ่านชั้นหินแข็งได้ ทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่คือการใช้พลังของแรงระเบิด และนี่ไม่ใช่แค่การระเบิดธรรมดา แต่มันคือกระบวนการทางวิศวกรรมที่แม่นยำระดับมิลลิเมตร เพื่อควบคุมการทำลายล้างให้เกิดพลังสูงสุดในพื้นที่จำกัด ภาพที่คุณกำลังเห็น คือการเปลี่ยนภูเขาทั้งลูกให้กลายเป็นเศษหิน พร้อมสำหรับการขุดแร่ภายในเวลาไม่ถึง สิบ วินาที ในโลกของเหมืองแร่ การระเบิดไม่ใช่เรื่องอันตราย แต่มันคือหัวใจของประสิทธิภาพ ความเร็ว และการขุดลึกในระดับที่เครื่องจักรทั่วไปไม่อาจเข้าถึงได้ แม้ในยุคที่เครื่องจักรกลหนักพัฒนาไปไกล แต่ในหลายพื้นที่ของโลก การขุดหินแข็งในเหมืองยังคงต้องพึ่งพาพลังของวัตถุระเบิด เพราะเมื่อเทียบกับการขุดแบบกลไกทั่วไป การระเบิดมีข้อได้เปรียบอย่างชัดเจน มันเร็วกว่า แรงกว่า และประหยัดต้นทุนมากกว่า ในพื้นที่ที่หินแข็งแน่นเป็นพิเศษ การเจาะด้วยเครื่องจักรอาจใช้เวลาหลายวัน แต่การระเบิดเพียงครั้งเดียว สามารถเปิดหน้าดินลึกหลายสิบเมตรได้ในเวลาไม่ถึงนาที ที่สำคัญกว่านั้นเมื่อมีการวางแผนอย่างถูกต้อง การระเบิดในเหมืองถือเป็นวิธีที่ปลอดภัยและแม่นยำ มันไม่ใช่การระเบิดแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่มันคือการควบคุมพลังทำลายล้างให้แปรเปลี่ยนเป็นพลังสร้างผลผลิต
Pero solo voló una, la otra. Oh, que no está ahí.
Y la águila.
Ya.
Ahí está, estaba pegada.
Sí.
กระบวนการระเบิดหินในเหมือง จะเริ่มจากการวางแผนอย่างละเอียด เครื่องเจาะขนาดใหญ่จะเข้ามาเจาะรูลงในพื้นหิน ความลึกของแต่ละรูอาจยาวได้ถึง ยี่สิบ หรือ สามสิบ เมตร โดยมีระยะห่างที่คำนวณมาแล้วอย่างแม่นยำ เพื่อให้แรงระเบิดกระจายตัวได้ดีที่สุด เมื่อการเจาะเสร็จสิ้น วัตถุระเบิดอย่างแอนโฟหรือไดนาไมต์จะถูกบรรจุลงในแต่ละหลุม พร้อมด้วยชนวนและตัวจุดระเบิดแบบหน่วงเวลา เพื่อควบคุมให้การระเบิดเกิดขึ้นเป็นลำดับ ซึ่งช่วยลดแรงสั่นสะเทือน และเพิ่มประสิทธิภาพในการแตกของหิน จากนั้นทีมงานจะเติมวัสดุกันแรงระเบิดหรือที่เรียกว่าสเตมมิ่ง โดยจะใช้กรวดหรือเศษดินอัดปิดปากหลุม เพื่อไม่ให้แรงระเบิดพุ่งขึ้นด้านบนโดยเปล่าประโยชน์ ทุกอย่างจะถูกเชื่อมต่อด้วยสายจุดชนวน พร้อมสั่งระเบิดด้วยรีโมทจากระยะปลอดภัย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่สามารถเปิดหน้าดินในปริมาณที่เครื่องจักรต้องใช้เวลาหลายวัน เมื่อเสียงระเบิดเงียบลง สิ่งที่เหลืออยู่คือมวลหินนับพันตันที่แตกตัวอย่างทั่วถึง พร้อมให้เครื่องจักรหนักเข้ามาเคลียร์ รถตัก รถบรรทุกและสายพานจะเริ่มทำงานทันที ขนเศษหินออกจากพื้นที่ เพื่อเปิดทางสู่ชั้นแร่ที่อยู่ลึกลงไป ในเหมืองเปิดขนาดใหญ่ การระเบิดยังช่วยสร้างขั้นบันไดหรือเบน ให้ผนังของหลุมมีความลาดเอียงอย่างเหมาะสม เพื่อป้องกันการพังทลายและให้เครื่องจักรเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้น ที่สำคัญที่สุด การระเบิดแบบควบคุมจะช่วยลดแรงสั่นสะเทือน เสียงและเศษหินกระเด็น ทำให้ทำงานได้ใกล้กับชุมชน หรือโครงสร้างสำคัญได้อย่างปลอดภัย นี่ไม่ใช่แค่การระเบิดเพื่อทำลาย แต่มันคือการแปรพลังทำลายให้กลายเป็นกระบวนการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ
That was sweet.
แม้เทคโนโลยีจะพัฒนาไปไกลแค่ไหน การระเบิดหินยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการทำเหมืองในหลายพื้นที่ทั่วโลก ไม่ใช่เพราะมันดุดัน แต่เพราะมันรวดเร็วแม่นยำและคุ้มค่าที่สุดเมื่อเทียบกับทางเลือกอื่น ทุกขั้นตอนถูกออกแบบมาอย่างละเอียด เพื่อควบคุมพลังทำลายล้างให้แปรเปลี่ยนเป็นพลังในการผลิต ตั้งแต่การเจาะหลุม การวางระเบิด ไปจนถึงการจุดชนวน ทุกอย่างคือผลลัพธ์ของวิศวกรรมที่ผสานกับประสบการณ์ในสนามจริง และแม้การระเบิดจะดูรุนแรงในสายตาคนทั่วไป แต่มันคือศาสตร์แห่งความแม่นยำที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเหมืองมานานหลายทศวรรษไม่ใช่แค่เพื่อผลผลิต แต่เพื่อความปลอดภัย ประสิทธิภาพ และการใช้ทรัพยากรอย่างสูงสุด